ลัคนาราศีพฤษภในช่วง 1-15 ตุลาคมคุณจะมีโชคจากเพศตรงข้าม คุณมีโอกาสได้เงินได้งานได้การช่วยเหลือดีๆนะครับจากเพศตรงข้าม ถ้าคุณมีคู่คนรักของคุณจะให้เงินหรือนำผลประโยชน์บางอย่างมาให้คุณ นะครับถ้าคุณมีหุ้นส่วนเกิดสิ่งดีๆนะครับ ในด้านของการเงินนะครับรายจ่ายยังค่อนข้างเยอะในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนะครับนะดังนั้นแล้วโอกาสดีๆทางการเงินหลังวันที่ 10 ตุลาจะมีโอกาสดีๆ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วง 1-15 นะครับตุลาคมดวงชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร นะครับผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับนะผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดติดตามกด Subscribe นะครับท่านใดที่ติดตามมาอย่างเหนียวแน่นติดตามมาหลายปีติดตามมาตลอดกดแชร์ตลอดกดถูกใจตลอดนะครับ แล้วรวมทั้งท่านที่เพิ่งมาชมวันนี้นะครับกดถูกใจกดติดตามกดแชร์นะครับขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดลจิตดลใจให้ท่านเกิดสิ่งดีๆในชีวิตการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนช่องนะครับท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมนะครับกดสมัครนะครับเป็นสมาชิกช่องนะครับนะก็จะได้รับคลิป ดูดวงก่อนใครๆนะครับ แล้วก็ คลิปล่วงหน้านะครับก่อนใครๆนะครับรายเดือนนะครับแล้วก็จะเป็นเคล็ดมงคลต่างๆรายเดือนนะครับนะสีต้องโฉลกนะครับรายเดือนของเดือนนี้นะครับ โชคลาภนะครับนะแบบเด่นๆนะครับของเดือนนะครับแล้วก็จะเป็น เกร็ดโหราศาสตร์ต่างๆนะครับนะที่จะเอามาให้นะครับฉะนั้นแล้วก็ถ้าจะสมัครสมาชิกนะครับก็กดสมัครได้เลยนะครับตรงข้างล่างนะครับคำว่าสมัครนะครับอยู่ตรงข้างรูปโปรไฟล์ นะครับหรือท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ นะโอนเงินมาสนับสนุนช่องนะครับให้เป็น กำลังปัจจัยนะครับในการทำช่องให้ดีขึ้นนะครับก็เลขบัญชีอยู่ด้านล่างนะครับลองคลิกดูนะครับโอนเงิน10 บาท20 บาทแล้วแต่ท่านเลยนะครับถ้าใครเดือดร้อนไม่ต้องโอนนะครับก็นะครับ วันนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วง 1-15 ตุลาคม นะครับ ตอนนี้ราหูจรเนี่ยเข้ามาทับดวงชะตานะครับ แล้วก็ดาวอังคารโยกหลังราหูนะครับดาวศุกร์เป็น4ดาวอาทิตย์นำหน้าศุกร์นะครับนะท่านใดบางท่านก็ไม่อยากฟัง นะครับดวงดาวมากแต่ผมทายเป็นเหตุการณ์ให้ไปเลยนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังตรงนี้นะครับนะมีจุดที่ต้องระวัง1นะครับ 1. คุณจะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง มีเรื่องไม่เป็นเรื่อง มีญาติพี่น้องจ้องจับผิดคุณหรือมีคนในครอบครัวจ้องจับผิดคุณหรือคุณจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงบางคนก็ได้นะครับนะซึ่งเป็นเพศหญิง นะครับให้ทะเลาะเบาะแว้งกันหรือขัดขุ่นเคืองใจกันนะครับหรือมีญาติผู้หญิงมีผู้ใหญ่ผู้หญิงบางคนนั้นเจ็บป่วยที่เป็นคนในสายเลือดหรือคนในครอบครัว บางท่านอาจจะมีการซ่อมรถซ่อมบ้าน หรือมีการปรับปรุงเคหสถานเพื่อทำกิจกรรมบางอย่าง นะครับห้องนะครับห้องนอนห้องน้ำหรือเคหสถานบางอย่างท่านต้องจัดการต้อง ปรับปรุงนะครับเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือดวงของคุณ นะครับดาวยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่านะครับ ในดวงเนี่ยนะครับคุณจะมีเรื่องเดือดร้อนนะครับจากคนในครอบครัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันมีทั้งดีทั้งร้ายนะในดวงคนเนี่ยนะครับมาในครึ่งเดือนเนี่ย นะครับ อยู่ที่เราจะเอาใจไปผูกพันหรือเปล่านะครับ นะถ้ามันร้ายมาเราไม่ใจไปผูกพันมันก็ไม่ร้ายมันอยู่ที่การจัดการทางจิตนะครับนะแล้วก็ในดวงเนี่ยนะครับ คุณจะมีเหตุการณ์ให้มีความสำเร็จในการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มดีเป็นพิเศษ นะครับในช่วงเดือนนี้เนี่ย 1-15 ตุลาคมเนี่ยมีงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นก้อนหรือมีการดีลงานนะครับดีลงานตกลงงานเจรจางานต่างๆจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี ชาวพฤษภเนี่ยท่านใดจับงานต่างประเทศงานด้านการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยี นะครับการพัฒนาสิ่งใหม่ๆจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี นะครับ ช่วงนี้เนี่ยนะครับจิตใจคุณอาจจะมีการมุ่งมั่นปรารถนาในเรื่องของงานมากขึ้น มีเรื่องให้โฟกัสเรื่องงานต่างๆนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ใกล้ตัวนะครับคุณพยายามทำอะไรต่างๆตามที่เขาสั่งให้มากสำหรับท่านใดที่เป็นลูกจ้างเป็นมีผู้ใหญ่เนี่ย เขาจะจ้องจับผิดคุณเป็นพิเศษนะในช่วง 1-15 อันนี้ต้องระวังในการที่ถูกจ้องจับผิดหรือถูกมองไม่ดี ท่านใดรอการสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินจากคนใกล้ตัว นะครับมีโอกาสได้ นะครับ รายจ่ายในด้านของการเงินเนี่ยของคุณจะค่อนข้างเยอะนะครับแต่ช่วง 10 ตุลาไปในการเงินของคุณจะดีขึ้นสำหรับนักค้านักขายนักลงทุนมีโอกาสทำเงินได้ดีหลัง 10 ตุลาไป นะครับแต่ช่วงต้นเดือนนั้นระวังรายจ่ายในเรื่องของการซ่อมแซมในเรื่องรายจ่ายที่มันไม่อยากจ่ายแต่มันต้องจ่ายออกไปรายจ่ายอาจจะมีเหตุการณ์ให้ได้ซื้อเครื่องเกี่ยวกับสุขภาพเช่นยานะครับรายจ่ายไปกับสุขภาพต่างๆของตัวเราเองหรือคนใกล้ตัวก็ได้มีโอกาสเกิดขึ้น หรือถ้าคุณมีแผนที่จะไปทำบุญด้วยการซื้อยาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นปัจจัยบุญส่งเสริมเกื้อหนุนดวงชะตา นะครับซื้อยาไปถวายพระหรือไป บริจาคตามสถานคนแก่คนชราอย่างเงี้ยคือจะส่งเสริมดวงมากในช่วงนี้ นะครับอีกอย่างหนึ่งนั้นนะครับบางท่านนะครับอาจจะมีความโชคดีบางอย่างนะครับเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านที่อยู่เคหสถานหรือคุณมีการปรับปรุงอะไรบางอย่างให้มันดีมากขึ้นในเกี่ยวกับที่อยู่เคหสถานหรือบางครั้งอาจจะได้ไปนอนที่อื่นชั่วคราวนะครับ ดาวยังเอื้อให้ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เอื้อให้ดวงชะตานั้นนะครับ นะดวงเนี่ยเลขรถ นะครับ เลขรถแฟนนะครับเลขอายุแฟนพศเกิดแฟนวันที่เกิดแฟนคนรักนะถ้ามีจะออกสลาก นะครับจะออกสลาก นะครับให้คุณลองเสี่ยงลองซื้อนะครับเลขเกี่ยวกับคนรักอะเลขเกี่ยวกับเขาบ้านเขาอะไรเงี้ยคือเลขจะอยู่ในนี้เกี่ยวกับแฟนคุณอะนะครับไม่ไปไหนนะครับ แล้วก็คุณมีโอกาสในการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีโดยเฉพาะคนที่มีคู่จะได้ลาภได้ของที่พึงพอใจอันปรารถนาทางจิตจากเขา นะครับบางท่านจะเกิดเรื่องลับๆลมคมในเกิดขึ้นกับชีวิตนะครับในเรื่องราวของเพศตรงข้าม แต่ต้องระวังมีเหตุแห่งการปะทะกันอยู่บ้างนะครับ นะคุณอาจจะมีการปะทะกับคนรักมีเรื่องแข่งข้อใส่กันนะครับสำหรับคนไม่มีคู่มีโอกาสพบรักพบเจอความรักนะครับ แต่นะครับในการพบรักในครั้งนี้ก็ต้องค่อยๆดูไปก่อนนะครับนะในดวงชะตานะยังบอกลักษณะนั้นนะครับค่อยๆดูใจกันไปก่อน บางท่านจะมีเรื่องให้โฟกัสในเรื่องของการสร้างหลักปักฐานการสร้างชีวิตการสร้างครอบครัวการสร้างอนาคตที่มันมั่นคงมากขึ้นนะมันเป็นลักษณะนั้นเลยในดาว นะครับนะในดวงของคุณ 1-15 ตุลาคม ผมก็พยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ